ร้านเจ๊นุชรถไฟฟ้าเซียร์รังสิตสวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊นุชจะพามาดู3ล้อหลังคาไม่มีหลังคานะคะ นี่ค่ะ เรามาดู3ล้อมีหลังคาและไม่มีหลังคากันนะคะนี่ค่ะ3ล้อไม่มีหลังคาตัวนี้จะเป็น3ล้อ2ตอนนะคะ ตัวนี้เรียกว่า M1 นะคะ M1 นะคะนี่ค่ะ หรือตัวถัดไปตัวนี้นะคะ เรียกว่า C6 นะคะ เป็น3ล้อ2ตอนไม่มีหลังคานะคะเป็น3ล้อ2ตอนไม่มีหลังคานะคะ ไม่มีหลังคาค่ะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ เข้ามาดูกันได้นะคะนี่ค่ะ ตัวนี้เป็น3ล้อไม่มีหลังคาแต่เป็น2ตอนนะคะ เป็น2ตอนนะ เป็น2ตอนนะคะนี่ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น3ล้อหลังคานะ เป็น3ล้อหลังคาค่ะ นี่ค่ะ 26,900 เท่านั้นเองนะคะ มีสีม่วงสีเขียวนะคะเนี่ยค่ะ ม่วงเขียวแล้วก็เขียวนะคะ ม่วงเขียวแล้วก็เขียวนะคะ 26,900 เท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัดมีเก็บปลายทางนะคะ ต่างจังหวัดมีเก็บปลายทางนะคะเนี่ยค่ะ ใครอยากดูตัวไหนสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ร้านเจนุชรถไฟฟ้าอยู่ที่เซียร์รังสิตชั้นใต้ดินนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ พิมพ์ข้อความสอบถามได้นะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะ 32,900 ทรงหรูหรามากเลยนะคะเนี่ยค่ะ2ตอนนะคะ ตัวนี้ก็จะหรูขึ้นไปอีกและแรงขึ้นไปอีกนะคะ ตัวนี้แรงขึ้นไปอีกนะคะ 37,900 เท่านั้นนะคะ 37,900 ไปทางนะคะ ต่างจังหวัดมีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ต่างจังหวัดมีส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ตัวนี้นะคะ 37,900 เท่านั้นนะคะนี่ค่ะ 37,900 เท่านั้นนะคะนี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น4ล้อค่ะ 37,900 เช่นเดียวกันนะคะ 37,900 เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็น4ล้อแบบตะกร้านะคะ4ล้อแบบตะกร้าหลังนะคะนี่ค่ะ เราจะเรียก4ล้อแบบตะกร้าหลังนะคะ ส่วนอันนี้เรียก4ล้อแปะยิ้มนะคะ ด้านหลังด้านหน้าจะมีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ จะมีกล้องมองหลังถอยหลังด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น4ล้อดิสเบรกนะคะ4ล้อดิสเบรกนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น4ล้อทรงโบราณนะคะ4ล้อทรงโบราณนะคะ นี่ใครที่สนใจสอบถามมาได้นะคะ ใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมมาได้นะคะ ร้านเจ๊นุชอยู่ที่เซียร์รังสิตชั้นใต้ดินค่ะ ร้านเจ๊นุชอยู่ที่เซียร์รังสิตชั้นใต้ดินนะคะ คันนี้จะมีดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะคะ คันนี้จะมีดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะคะ 2,900 ส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะ ส่วนคันนี้นะคะ ส่วนคันนี้ 39,900 ค่ะ